สำหรับเคสนี้นะครับเป็นปัญหาไฟ ABS โชว์นะครับผมไฟถนนลื่นไฟอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย ทีนี้เรามาดูระบบ ABS กันก่อนนะครับ ตอนนี้ขึ้นโค้ดเป็น ABS ล้อหลังซ้ายนะครับ เป็น Speed Sensor ลองลบ ลบลบ ลบออก แต่ถ้ากดอ่านใหม่นี่ขึ้นมาต้องเปิด เราต้องปิดกุญแจเปิดใหม่ดูนะครับ ปิดกุญแจเปิดใหม่ดูนี่ปิด เปิดใหม่ ไฟยังขึ้นมาอยู่ แสดงว่า มันลบออกไปก็จริง แต่มันยังมีโค้ด เราต้องกดอ่านใหม่ นี่ขึ้นมาอีกแล้วล้อ หลังซ้ายนะครับ ทีนี้เราก็มา test กันว่า มันจริงตามโค้ดว่าหรือเปล่า อ่า นี่ฮะ ลายอันนี้คือหลังซ้ายคือตัวนี้ ผมเอาไปไว้ข้างบนสุดแล้วกัน หลังซ้ายนะครับ ทีนี้เราจะทดสอบด้วยกันตอนนี้ก็เสียบปลั๊ก เรียบร้อยแล้วเราจะหมุนกัน หมุนแล้วก็ไปดูที่หน้าจอว่า มันขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้น้องหมุนไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไปดู ที่ หน้าจอ นี่ครับ หมุนอยู่นะ แต่ว่า ไม่ขึ้นเห็นไหมฮะ อ่า ทีนี้ เราก็ ปิด แล้วลองเปลี่ยนตัวใหม่แล้วก็ทำแบบเดิมนะครับ ผมจะลอง เปลี่ยนตัวใหม่แล้วเข้าไปอ่านค่ามันผ่านเจ้าตัว Autel Maxi Pro นะครับ อ่าทีนี้ผมว่าจะให้ช่างใส่ตัวใหม่ อันนี้เป็นการทดสอบนอกรถยังไม่เปลี่ยนเข้าไปนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเสียบตัวใหม่เข้าไปเลย โป๊ะแล้วก็เดี๋ยวเราลองหมุนดูแล้วเราไปดูการทำงานที่ตัวเครื่องมือของเราว่า มันขึ้นไหม นี่นี่ครับ ขึ้นแล้ว ความเร็วขึ้นแสดงว่าตอนนี้ ตัวกล่อง อี ซี ยู กับตัวดุมล้อเมื่อกี้ สื่อสารกันได้แล้ว แล้วก็ไฟตรงนี้จะดับทันทีเลย นี่ดับไปแล้ว อันนี้ก็จบสำหรับเคส ABS นะครับผม ก็ถ้าเราลองกันแบบนี้เห็นภาพคาตาแบบนี้ก็ชัวร์ แล้วก็ลูกค้าจะได้ไม่เสียเงิน ลองไปก่อนแล้วไปดูอาการทีหลังนะครับ สามารถลองแล้วก็อ่านในเครื่องมือได้เลยว่า มันทำงานได้นะครับผมถึงจะคิดตังค์กันนะครับ สวัสดีครับ